นายปริญญ์ พานิชภักดิ์อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่าภายหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาอนาจารและข่มขืนนั้นตนได้เข้าพบพนักงานสอบสวนโดยไม่มีพฤติการหลบหนีและพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม อย่างไรก็ตามได้มอบหมายให้นายพีรณัฐ วงศ์สวัสดิ์ทนายความและหัวหน้าคณะทำงานทีมกฎหมายรวบรวมข้อมูลที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลพยานเอกสารรวมถึงพยานทางนิติวิทยาที่เกี่ยวข้องเพื่อต่อสู้คดี และได้มอบหมายให้ทีมกฎหมายเร่งรวบรวมข้อมูลสำคัญเพื่อฟ้องคดีกลับในข้อหาแจ้งความเท็จต่อบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนหรือในข้อหาหมิ่นประมาททุกคดีโดยเร็วที่สุดเพื่อปกป้องสิทธิของผมและครอบครัวให้ถึงที่สุด